เมื่อเร็วๆนี้คณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติจีน ร่วมกับอีก 6 หน่วยงานรัฐ ประกาศใช้มาตรการใหม่ 12 ข้อ เพื่อส่งเสริมวิสาหกิจทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนใหม่ในจีนแผ่นดินใหญ่ ประกาศดังกล่าวครอบคลุมหลายขอบเขตรวมถึงเสริมสร้างการบริการโครงการ การจัดสรรที่ดินให้ดียิ่งขึ้น ลดขั้นตอนอนุมัติการลงทุนใหม่ และการก่อตั้งวิสาหกิจใหม่ให้ง่ายขึ้น ขยายช่องทางรวมทุนที่เกี่ยวข้องและเสนอสินค้าการเงินและการบริการนวัตกรรมด้วย คณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติจีนเผยว่า มาตรการเหล่านี้มีวัตถุประสงค์ที่จะช่วยวิสาหกิจทุนต่างชาติบุกเบิกตลาดจีน บรรลุการพัฒนาในระยะยาว คำประกาศได้ชี้แจงขอบเขตที่เหมาะสมของมาตรการส่งเสริมอย่างชัดเจน และตอบสนองข้อเรียกร้องต่างๆ เช่น เสนอแนะรายงานข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวิสาหกิจทุนต่างชาติ เสริมสร้างการแบ่งปันข้อมูลข่าวสารระหว่างแต่ละภาคส่วน และปรับปรุงวิธีประมูลการลงทุนของทุนต่างชาติด้วย โครงการลงทุนใหม่ที่สอดคล้องกับเงื่อนไข จะถูกจัดอยู่ในบัญชีรายชื่อโครงการการลงทุนจากทุนต่างชาติสำคัญของประเทศ และได้รับนโยบายสนับสนุนที่เกี่ยวข้อง